มาดูการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ หลังสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.ได้ลงพื้นที่ในการติดตามโครงการฝายคลองลิพัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลลิพังอำเภอปะเหลียน พร้อมมอบแนวทางในการขับเคลื่อนต่อยอด และขยายผลโครงการ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ
โดยพื้นที่ต้นน้ำเป็นพื้นที่อนุรักษ์ไม่สามารถดำเนินการใดๆได้นะครับทำได้เพียงบริหารจัดการน้ำให้มีอย่างเพียงพอ เพื่อส่งมายังพื้นที่กลางน้ำและปลายน้ำอย่างต่อเนื่อง ขณะที่พื้นที่กลางน้ำทางโครงการชลประทานตรังได้เตรียมความพร้อมในการจัดทำถังกรองน้ำเพิ่มเติม เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเกิดน้ำป่าไหลหลากบ่อยครั้ง เกิดปัญหาน้ำขุ่นจำเป็นต้องติดตั้งเครื่องกรองน้ำเพื่อแก้ปัญหา พร้อมปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำฝายคลองลิพังเพิ่มเติม และอาจต้องหาแหล่งน้ำเพิ่ม ซึ่งจะได้ดำเนินการจัดทำฝายชะลอน้ำและติดตั้งท่อส่งน้ำความยาว 24 กิโลเมตร สูบน้ำขึ้นถัง แจกจ่ายให้ประชาชนในพื้นที่ โดยราษฎรในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ตำบลลิพัง จะได้รับประโยชน์จากโครงการดังกล่าวกว่า 4,000 รายครับ
ส่วนพื้นที่ปลายน้ำนะคะ นอกเหนือจากการนำน้ำจากโครงการฝายคลองลิพังอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคแล้ว ยังสามารถนำไปใช้ในด้านการเกษตร ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ